สวัสดีค่ะ มารับชมเมนูเด็ดและแปลกของสาวเวียดนามคนเดิม ซึ่งเธอตั้งใจรังสรรค์เมนูให้กับสามีสุดที่รักรับประทาน ขอตั้งชื่อเมนูนี้ว่า ไข่คนก้นกระทะ มารับชมขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก นำก้นหม้อมาขูดเอาเขม่าสีดำใส่ลงไปในชามไข่ต้มที่ปอกเปลือกไว้แล้ว จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน จนไข่เริ่มเป็นสีดำ เหยาะน้ำล้างมือลงไปนิดนึง แล้วคลุกเคล้าต่อ แล้วนำไข่ลงไปในถ่านไฟที่กำลังร้อนๆ จากนั้นใช้ถ่านไฟกลบข้างบนไข่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ไข่ต้มนั้นไหม้เกรียมยิ่งขึ้น หรือนี่จะเป็นเคล็ดลับความอร่อยของเธอ เป็นสูตรเด็ดที่สืบทอดกันมานานก็ได้ เมื่อไข่ไหม้ได้พอดีแล้ว ก็นำออกจากเตาวางไว้ที่เขียงน้อย พักไว้ให้เย็นและขั้นตอนต่อไปมาดูกันค่ะ ว่าเธอจะทำอะไรต่อ ตอนนี้เธอก็เติมเชื้อไฟนะคะ แล้วก็เป่าไฟให้ลุก จากนั้นตั้งกระทะแล้วเติมน้ำมันลงไป ใส่พริกทั้งสวน คนพริกให้เข้ากัน จากนั้นใส่ไข่ลงไป ตามด้วยพริกป่นให้รสชาติแซ่บจัดจ้าน จากนั้นปรุงรสด้วยผงปรุงประมาณสองกำมือ ตามด้วยผงนัว ใส่เกลือลงไป เช็ดมือด้วยผ้าพันปี แล้วผัดต่ออีกเล็กน้อย ใกล้จะได้เวลากลับของสามีแล้ว ต้องเร่งมือหน่อยละ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักชีลงไป ผัดต่ออีกเล็กน้อย เป็นอันเสร็จค่ะ รอบนี้ไม่ยกกระทะลงจากเตา จะทานร้อนๆในกระทะเลยค่ะ เธอได้ตักเสิร์ฟสามีสุดที่รักของเธอให้ทานอย่างอร็ดอร่อย ส่วนเธอนั้นไม่กินนั่งยิ้มอย่างเดียวเช่นเคย คนทานไม่ท้อ คนทำก็พอใจ และสรรหาเมนูใหม่ๆ ทำให้ทานต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ